กำลังเปลี่ยนสีปุ๊บได้เรื่องแล้วผม โอ้โหนั่นโดนครับ หัวไม้มากเลยครับข้างล่างเนี่ย แต่ดึกๆเหมือนไอโดก็เหมือนครับตัวนี้ แต่ก็หนักๆอยู่ ใจขาวครับกดอยู่ ใจขาวกดอยู่นี่ ใจขาวครับ โดนไหมล่ะ โดนไหมครับ ขาวเล็กครับตัวไม่ใหญ่มาก มาดูปลาอีกแต้มครับผม โดนอีกแล้วครับสีเขียว ยังมาครับ